สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้า จะว่าข่อยได้หยังนี่มากินข้าวนำกันเด้อจ้า เอฟ ซี บอกว่าเยนิดซุปบะเขือสู่กินเน่คุณได้สิทธิ์นั้นทันทีค่ะ ซุปมะเขือนะคะซุปมะเขือใส่ปลาทูใส่ในงานะคะ มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันสู่ผู้สู่คนไผว่าท่านกินข้าวเช้ามาเด้อจ้า มากินข้าวเช้านำข่อยเด้อ ก่อนเฮาสิไปกินเฮาก็ขอขอบุญขอบคุณทุก แรงเชียร์แรงใจทุกกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามนะคะแล้วสิบอกให้เรื่องให้ฟังพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันหูจักยายนิดเขามากินข้าวกินน้ำน้ำเย็นๆนำกันเด้อจับไม้จับมือไปนำกัน ขอให้ซ่องเจริญเติบโตไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะผู้ใดหอดเส้นไส้แล้วก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ เฮากะสิพยายามเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ได้มือละซับสองซับก็เอาบ่แม่นดาราเฮ็ดได้เขาสิมาติดตามเจ้าก็ดอกกระเดียบ่แม่นดาราเนาะ เฮาก็ค่อยเฮ็ดไปนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยค่อยเฮ็ดก็ค่อยได้เนาะค่อยไข่ก็ค่อยตายไป หน้าก็คือหน้าสดแหงนะคะพี่น้องฝนตกลิน ฝนตกพี่น้องตกแต่เมื่อคืนตกแต่เมื่อเช้าเพราะน่ะเช้าอยู่ ผักเฮาก็สิมีผักขานี่ล่ะค่ะผักเบามวน ผักขาผักเบามวนได้พี่น้อง ผักกระจร ผักหูเสือมากินกับป่นบักเขียนะคะไผบ่กินกับซามแต่ว่าข่อยกิน ผักอีตรูผักนางตูว่าผักอีตูก็สุภาพข้าวเหนียวบึ้ม <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มามาลงมือนำกันบัดนี้ มาเด้อจ้าเด้อเขามาจับไม้จับมือมากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อจ้าไผบ้านหูจักกัน เราจะจับมือกันไปด้วยกัน ถ้ามีจอหัวคือเก่า เฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่กะที่หอดกันเด้อพี่น้อง มาเป็นลูกจ้างเพิ่นเนาะก็บ่สะดวกคืออยู่บ้านเฮา แต่ว่าช่องนิตยานี่เด้อค่ะผู้ใดเข้ามา ให้กำลังใจมาปุ๊บกลับปั๊บเด้อค่ะบ่มีว่ารอก่อนบางคนนั่นบอกเดี๋ยวไปบ่มาหาเฮาซ้ำสิเว้าหลาย ขนาดว่าทันได้ได้หลายได้พี่น้อง ตอบก็บ่ตอบเฮา วู้คานเว้า ช่องคอยนี่บ่ รวดเร็วทันใจ กลับไปให้กำลังใจผมบ้างนะคะไปเลยค่ะตอบกลับแล้วไปเลย บ่ต้องรีรอ ค่อยเฮา ในหัวอกเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะเฮาเฮ็ดแบบนี้เฮาเฮ็ดยูทูบเบอร์คือกันเฮาก็ต้องการกำลังใจแม่นบ่ เฮาเข้าไปขอแลกทรัพย์กับเพิ่นเพิ่นเซยตุ้ยคือหมาตดพี่น้องเอ้ย บ่เอ่ยชื่อเอ่ยนามเขาดอกเขาดังเขารวยแหละ กินข้าวแซ่บเป็นบักเขือ มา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  จัดให้และเด้อจ้าซุปบักเขือ อืม เมื่อหันลูกโดด ใบหูเสือ ฝนตกแต่เมื่อคืนมันเศร้าอยู่พี่น้องเอ้ย ใจแลกใจนะคะ คนอีสานคือกันอย่ามาหาตัวกัน บ่มัก ข่อยจริงใจได้ข่อย คอมเมนต์ตอบเบิดทุกคอมเมนต์ไปเบิ่งโลดว่าบ่เชื่อ ผู้ใดเข้ามาให้กำลังใจบ่ กลับภายในสิบนาที ภายในห้านาที เขามาให้กำลังใจเฮา เขาก็ต้องการกำลังใจคือกันเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าหัวอกยูทูบเบอร์คือกัน เฮาก็ต้องเข้าใจกันและกัน จังเพิ่นมาเข้ามาให้กำลังใจเฮา เฮาก็ยังดีใจแม่นบ่ ถึงอยู่คนละพ่อละแม่บ่ฮู้จักกัน เขามาเขาก็เขามาให้กำลังใจ ก็ยังดีใจ เพราะฉะนั้น เขาก็ต้อง ต้องการกำลังใจคือเฮาแม่นบ่จ๊ะ เฮาก็ต้องเข้าไปให้กำลังใจเขาคือกัน เฮาต้องเอาใจเขามาใส่ใจเฮา เฮ็ดยูทูบเบอร์ คลิปนี้ทั้งกินทั้งจมเด้อพี่น้อง ถือสาเด้อ มื้อมีผักสลัด ถ้ากินกับซุปมะเขือ ผักยังกินได้เบิดเนาะพี่น้อง เจ้าจมแล้ว กินข้าวดีกว่า ซุปมะเขือกับผักขา ผักยังกินได้เบิดแล้วนะพี่น้อง ต้นหอม เห็นข้อพริกพี่น้องเอ้ยข้อจกหมอนงวกกับบ่ได้งวกเลยซ้ำ ว่านผัดไข่มื้อนี้เอ็นข้อพริกโอ้ย มีแต่แนว สิได้เงินผู้เฒ่าบ่ล่ะพี่น้อง บ่ทันหาสิบอยู่เป็นนั่นเป็นนี่ มาเด้อกินข้าวซุปมะเขือ ในวันที่ฝนตก หนาบ่ได้ทาแป้งทาหยังเลยพี่น้องเอ้ยจะมาหนาค่ะ ทาท่าเมื่อฝนตก เป็นไงขี่รถแท็กซี่ออก ไปซื้อยามาให้กินพี่น้องเอ้ย จักไผดูแลไผหรอก ซุปใส่ปลาทูเด้อพี่น้อง จะว่าบ่เผ็ดปานใด ถูเผ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ยแสบท้อง ทำไงตาสวยท้องดังปึงใจอยากไว้ จัดให้แล้วเด้อซุปบักเขือ มากินน้ำกันเด้อ อะ อาปาก เฮ็ดยูทูบเบอร์โทรศัพท์เครื่องเดียวพี่น้อง อืม ทำช่อง YouTube ด้วยโทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ นิตยาพาแซ่บ เอาภาพนิ่งลง YouTube เพจจังไดพี่น้องบอกข่อยแน่ เฮ้ยบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นก็ว่าเฮ็ดบ่เป็นแต่เนาะพี่น้องสิไปอายเฮ็ดหยังบ่ได้ฆ่าคนตายแล้วบ่สิอยากอาย ฝนริน บ่ได้กินโดนก็แซ่บแล้วพี่น้องซุปบักเขือ เดี๋ยวสิได้ด่าคนจะคลิปอยู่ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปด่าคนอยู่ ผักหูเสือเลยพี่น้อง เว้ย ชุบปลาเขือใส่ปลาทู อาหารบ้านๆแต่ว่าแซ่บเว่อร์นะคะ กินแล้วก็นอนเว้นอยู่ฝนตก ต้นหอม สิบห้านาทีแล้วพี่น้องเอ้ย ยัดใส่ยัดใส่อิ่มถอนตะวันเนาะคนเฮา สิได้อำลาพาจากพี่น้องเฮาไปแล้วเด้อจ้าเด้อฝากเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้าเพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปสู่กันเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็คือเก่าพี่น้อง ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย คิดฮอดพี่น้องสุขูสุคนเด้อจ้า คอมเมนต์ไว้ให้อ่านในข้างล่าง